นอกจากนี้นะคะในระบบ TrueBlue ทางลูกค้าสามารถที่จะเข้ามาตรวจสอบดูได้ว่าณปัจจุบันนี้ในคลังสินค้าของเรามีสินค้าอะไรอยู่บ้าง แล้วก็มีความยาวเหลืออยู่เท่าไหร่ค่ะ โดยสามารถมาเลือกได้ที่หัวข้อคลังสินค้าทางด้านซ้ายมือนะคะ และเลือกที่การจัดการคลังสินค้าค่ะ ในหน้านี้นะคะก็จะแสดงขึ้นมาว่าในคลังสินค้าของเรามีสินค้าประเภทไหนอยู่บ้าง และก็เหลือกี่ม้วนคอย มีความยาวรวมเท่าไหร่ค่ะ อย่างเช่นเราต้องการดูสินค้าในหมวดที่เป็นของ Color Bond นะคะ ก็เลือกที่ Color Bond ค่ะ แล้วก็ให้มาเลือกที่ดูรายละเอียดค่ะ ก็จะแสดงขึ้นมาว่าในของ Color Bond เรามีม้วนคอยหมายเลขอะไรอยู่บ้าง แล้วก็แต่ละม้วนคอยอะค่ะ เรามีความยาวคงเหลือเท่าไหร่ โดยเราสามารถที่จะเข้าไปแก้ไขความยาวได้นะคะ โดยสามารถคลิกที่แก้ไขความยาวที่ช่องสุดท้ายค่ะ ในกรณีนี้ค่ะ อย่างเช่นว่าได้มีการตัดทิ้งไปบางส่วน หรือว่าขายเป็นแผ่นเรียบออกไป ก็สามารถที่จะมาลดความยาวลงในระบบจะได้ตรงกับความยาวที่เหลือจริงนะคะ โดยสามารถที่จะกรอกความยาวที่ลดลงไปได้เลยค่ะ อย่างเช่น ตัวม้วนคอยนี้จริงๆแล้วเหลืออยู่เพียงแค่ 979,186 เมตร เราก็มากรอกความยาวที่เราต้องการให้ลดลงไปอีก 300 เมตรได้นะคะ โดยให้เหตุผลว่าความยาวตรงส่วนนี้เราได้ทำการตัดทิ้งไป หรือว่าเหตุผลอื่นๆ ทั้งทำครอบขายแผ่นเรียบ หรือว่าเป็นอื่นๆ ก็สามารถระบุได้เหมือนกันค่ะ เมื่อเรากรอกความยาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดที่บันทึกค่ะ ค่ะ เมื่อเรากลับมาที่หน้าคลังสินค้านะคะ ก็จะเห็นว่าม้วนคอยที่เราได้ทำการแก้ไขความยาวไปอะค่ะ ความยาวที่คงเหลือในระบบก็จะถูกแก้ไขตามที่เราได้กรอกลงไปแล้วค่ะ โดยความยาวที่ตอนแรกนะคะ มีทั้งหมด 979,486 ก็ถูกแก้ไขเป็น 979,186 เมตรค่ะ